คนหนึ่งอยู่แชมป์แม่นคนหนึ่งสิ
วันนี้น้าอาร์ตใจดี
อหย่าง
พาน้องเพชรน้องพลอยมาซื้อกำไล
ว่าหน้าแวะเลยเสียเงินเลย
บาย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 ก่อนเลย บ๊ายบายเดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ด้วยกันแล
อยู่ด้วยกันแล้ว
้ว เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่เจติยาด้วยกันแล้ว ดูวันนั้นเอาวันนั้นเลย
ครับ
แต่ป้าเธอ
ไหนไหนเอาเช่นไหนเอาเช่นไหน
ระวังจะสระว่ายน้ำนะเด็กน้อยนะ มันลึกอยู่เด้ลึกลึก
บ๊ายบาย
ไม่ต้อง bye bye เอาใส่ก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน
เออ
อ๋อใส่ล็อกไปก็ได้เหรอ
เออเอออุ้ยมันเสียไงโพดลูกแต่อาจมามีเงินตัวนั้น <laughs>
เอ้ขอบคุณค่ะจ้าก่อนจ้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าเอาจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บ
ไปแล้ว
โน่โน่ ไป เอา
ไอ้เกิน
แม่ ยังมีคนขับรถไปมั้ยนี่
ไผ
ไอ้เขาจะเอาขับไปซอย
อี โอ้พาแกเสียก็ดิไหว แต่เด้
ปะว่าสั่น
ออกแก้ทุ่ม
เอาแค่หาเขาคุ้มไปแล้ว นี่บอกไปจังสั้นอยู่นี่
เออพี่
ฟังฟังติ๊กตอกเด้อ ฟังติ๊กตอกเด้อ
เตียง
ปิดปากมันไว้มัน ไม่ไอ้แฟนสอน ประกาศสอนไหวอันนี้วันศีล
มีวันพระ พระสวดมนต์
ปิดปากมันไว้ว่าแต่ เอาบายบายกันบายบาย
เออเซ็ตเซ็ตมือนี่
เอาบายบาย บายบาย เอาบายบายกันบายบายอาร์ต
เซ็ตเลย มือดำ เอาครับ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 
อัดไปแล้วอยู่พระท่านเขา
ไปเลยเอาบายบายก่อนบายบาย
บ๊ายบายก่อน
ส่งจูบส่งจูบ อ่ะนั่งข้างหลังจะเข้าเนี่ยมักมีแห้ง ไปบ่นี่ ไป ไป
อีน่า กินเอง หมี หมี หมีเอินหมีก่อนหมี หมี